ครับ
泰国คือประเทศไทยนะคะ泰国的母亲节节日ก็คือ วันแม่ของประเทศไทยนะคะชื่อแปลว่าเป็นคือวันไหนปาเย่ปาเย่คือเดือนที่เท่าไหร่ลูกปาเย่
สอง
เดือนที่หก
เดือนที่ หก
ปา
แปดค่ะ
เดือนที่8ปาเย่12号วันที่เท่าไหร่
12 ค่ะ
สอง
12ก็คือวันแม่ของประเทศไทยเนี่ยตรงกับวันที่12เดือนที่8นั่นเองนะคะ泰国的母亲节日是8月12号อันนี้ไม่ต้องจดก็ได้นะคะหน้านี้นะ หน้านี้ไม่ต้องจดก็ได้ค่ะ ต่อไป เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะคำศัพท์ที่จะสอนวันนี้มีแค่3คำ มีแค่3คำง่ายๆคำที่1มาม่า มาม่าคือใครคะอันนี้รู้เลยมาม่า
แม่ครับ
แม่ค่ะอันนี้จดไว้นะคะมาม่าคือแม่
แม่
มีแม่แล้วมีอะไรคะในวันแม่
การ์ดวันแม่
ลูกค่ะ
มีแม่แล้วก็มีอะไรนะน้องนิก
ลูกค่ะ
มีแม่แล้วก็ต้องมีลูกมาม่าคือแม่ใช่ไหมคะต่อไปคำว่าหายจื่อ หายจื่อก็คือ
Teacher ครับแป๊บหนึ่ง
อะไรนะคะ
อันเมื่อกี้แป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขียนอันนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวย้อนให้ค่ะ
ไม่ใช่หงจือเหรอครับ
หายจื่อ
หาย
ไม่ใช่หงจือใช่ไหมครับ
หงอะไร หายจื่อคือลูกนะคะ
คล้ายๆลิงเลยครับ
ต่อไปเดี๋ยวย้อนอันเมื่อกี้ให้ก่อนนะนิดนึงนะ แบงค์อันนี้ค่ะมาม่ามาม่าแม่นะคะ คำที่หนึ่งมาม่าแม่คำที่สองหายจื่อลูกนะคะ เหลือคำสุดท้าย เสร็จได้ยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะต่อไปค่ะคำสุดท้ายคำว่าอ้าย อ้ายแปลว่าอะไรเอ่ย
รักครับ
อ้ายแปลว่ารักนะคะ เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วต่อไปเราจะมาเรียนรู้ประโยคกันนะ ประโยควันนี้ครูจะสอน4ประโยคนะคะ แยกออกมาเป็น4ประโยคแต่จริงๆแล้วมันคืออันเดียวกัน เป็นประโยคแบบเดียวกันแต่อันนี้แยกให้เป็น4ประโยคนะคะ ประโยคที่1ค่ะประโยคที่1母亲节快乐母亲节快乐คำว่า母亲节เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหม母亲节ก็คือวันแม่ใช่ไหมคะคำว่า快乐快乐คือมีความสุขนะคะทีนี้พอเอา คำว่า快乐เนี่ยถ้าเราเอามาใช้กับเทศกาลต่างๆมันไม่ได้แปลว่ามีความสุขแต่จะแปลว่าสุขสันต์นะคะเพราะฉะนั้น母亲节快乐จะแปลว่าสุขสันต์วันแม่นะ ประโยคที่สองจู้หนินเชินซินซิ่งฝูคำว่าจู้แปลว่าขอให้คำว่าหนินแปลว่าท่านใช้ในคำสุภาพใช้เรียกผู้ใหญ่นะคะ ปกติคำว่าหนีแปลว่าเธอใช่ไหมคะทีนี้คำว่าหนินแปลว่าท่านนะคะเชินซินซิ่งฝูก็คือมีความสุขนะคะประโยคนี้แปลว่าขอให้แม่มีความสุข จู้หนินเชินซินซิ่งฝู ประโยคที่สามนะเจี้ยนคางฉางโซ่นะคะ นายเต๋อเนี่ยคุณครู คุณชายเต๋อ อยู่ไหนล่ะเห็นหรือยัง อันนี้ป.6/1 นะคุณชายเต๋อนะ เข้าผิดห้องแล้วค่ะหนู ประโยคที่สามเจี้ยนคางฉางโซ่ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคสุดท้ายประโยคสุดท้ายนี้ง่าย ๆ ประโยคนี้บอกว่า我爱妈妈我爱妈妈我爱妈妈คืออะไรลูก
ฉันรักแม่ครับ
รักแม่
ฉันรักแม่นะคะ
ครับ
หนูรักแม่
วอฉันไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวฉันก็เราเป็นลูกไงก็ใช้คำว่าหนูแทน
กินครับ
จะได้ยังเอ่ย
ขอซื้อครับขอดูข้อสองหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะย้อนให้ดู เดี๋ยวจะพาอ่านอีกรอบหนึ่ง อ่านให้คล่องนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนอ่านตาม พูดตามด้วย อ่านตามไปด้วยนะคะประโยคที่หนึ่ง母亲节快乐
母亲节快乐
母亲节快乐
母亲节快乐สุขสันต์วันแม่นะคะ ต่อไปประโยคที่สอง祝您身心幸福
祝你
祝您
幸
幸福
祝您身心幸福อันนี้
祝您身心幸福
ยากนิดนึงนะ
福
身心
真心
真心
幸福
幸福
祝您身心幸福
祝您身
您身心
幸福
<laughs>
อีกรอบหนึ่ง祝您
祝
您
身心幸福
真心
身
幸福
祝您身心幸福
祝您
เป็น
幸福
ไม่ใช่
幸福
幸福
อะไรเกินไปกระตังพูดแค่สองประโยค
ผมผิด
ต่อไปค่ะประโยคที่สาม健康长寿
健康长寿
长寿
长寿
健康长寿
健
健康长
健康长寿มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานนะคะ สุดท้าย我爱妈妈
我爱妈妈。
我爱妈妈。
ทีนี้ลองอ่านสี่ประโยคพร้อมกัน母亲节快乐
สุขสันต์วันเกิด
快乐，母亲节
母亲
เดี๋ยว
快乐。
快乐。
祝您身心幸福。
祝您
祝你身心
身心幸福。
身心
身心幸福。
祝您
身心
幸福。
身心
身
福，
身
祝您身心幸福。
祝您身心
祝您
心幸福。
幸福。
ต่อไป健康长寿
健康长寿。
健康长寿。
我爱妈妈。
我爱妈妈
我爱妈妈。
我爱妈妈。
โอเค ทีนี้ประโยคเหล่านี้ให้มาทำไม นี่นะคะ功课功课การบ้านทำอะไร ประโยคเหล่านี้คือจะให้ถ่ายวิดีโออวยพรแม่เป็นภาษาจีนนะคะ
การวันแม่
ก็เหมือนเดิมที่คุณครูบอกเมื่อวานไปนะ ก็คือว่าเวลาถ่ายวิดีโอให้นักเรียนคิดออกแบบวิดีโอตัวเองเอาเองนะคะว่า จะถ่ายแบบมีแม่ด้วยหรือหนูจะถ่ายของหนูเองแล้วหนูค่อยจะส่งให้แม่ดูทีหลังหรือหนูจะทำเวลาเราอวยพรแม่ในวันแม่เนี่ย เราก็จะมีการ์ดใช่ไหมคะ หรือมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แม่ใช่ไหมเด็กๆก็อาจจะมีของขวัญให้แม่ มีการ์ดให้แม่แล้วบอกแม่ว่าตามประโยคที่คุณครูให้ตามประโยคข้อหนึ่ง母亲节快乐祝您身心幸福健康长寿我爱妈妈สี่ประโยคนะคะแบบนี้เป็นต้น ทีนี้วิธีการถ่ายวิดีโอแล้วแต่เด็กๆนะคะ ใครอยากจะทำเลิศๆตัดต่อวิดีโออะไรก็ได้นะ
เอาของขวัญให้ได้ก็ใช่ไหมครับ
เอาของขวัญแล้วแต่หนูค่ะ แล้วแต่หนูจะออกแบบวิดีโอ เอาแบบถ่ายสวยๆหน่อยนะ แล้วก็ตอนพูดให้ได้ยินเสียงในวิดีโอชัดๆหน่อยนะลูกตอนวิดีโอที่เมื่อวานส่งมาเนี่ย บางคน ไม่ค่อยได้ยินเสียงก็มีนะคะวิดีโอภาษาอังกฤษที่เมื่อวานเด็กๆส่งให้คุณครูดูนะเสียงภาษาอังกฤษขาดขาดหายหายๆก็มีนะคะทีนี้รอบนี้วันแม่ เดี๋ยวทำให้สวยทำให้ดี เพราะว่าคุณครูจะเอาไปลงเพจโรงเรียนในวันแม่นะคะ เพจ Facebook โรงเรียนนะ
แม่ผมอยู่กรุงเทพครับครู
ถ้าถ่ายคนเดียวนี่จะถ่ายแบบไหนคะ
ถ่ายคนเดียวนี่จะถ่ายแบบไหน
อัดเสียงเข้าไปครับครูอัดเสียงแล้วก็ส่งให้แม่ครับ
หนูจะถ่ายคนเดียวหมายความว่า หนูเป็นคนถ่ายเองอย่างนี้เหรอ ไม่มีคนอยู่ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
แม่หนูไปทำธุระค่ะ
ครับ
อ๋อ
กรุงเทพ
ก็รอให้แม่กลับมาก่อนไหม
ไม่เป็นไร
รอให้แม่กลับมาก่อนก็ได้ไม่ได้คุณครูไม่ได้บอกว่าจะให้ส่งภายในวันนี้นะ อันนี้คุณครูจะบอกว่าให้ส่งก่อนวันแม่ภายในวันที่11ภายในวันที่11สิงหานะคะ
อืมกลับบ้านเลย
ให้ส่งภายในวันที่11สิงหา ถ่ายวิดีโอแล้วหนูก็บอกแม่ว่า母亲节快乐祝您身心幸福健康长寿我爱妈妈เป็นแบบนี้นะคะแต่วิธีการเนี่ย
ถ่ายให้เห็นได้ไหมคะ
อะไรนะคะเห็นแม่ก็ได้ไม่เห็นแม่ก็ได้แล้วแต่หนูค่ะ อันนี้คุณครูบอกให้หนูคิด ออกแบบตรงนี้เอาเองว่าจะเห็นแม่หรือไม่เห็นแม่ใครไม่อยู่กับแม่เอายายก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ยายก็คือแม่ของแม่ก็คือเหมือนแม่เราเหมือนกัน
โอเค
ใครอยู่กับย่าก็เอาย่าใครอยู่กับยายก็เอายายก็ได้ โอเคไหม อันนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาทบทวนเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งนะคะทีนี้ มาดูวันนี้มาครบทุกคนแล้วนะคะ อันนี้ของเราค่ะมาดูต่อนะคะ ข้อที่หนึ่ง อันนี้เรื่อง第三课一年有几个季节ในหนึ่งปีมีกี่ฤดูนะคะ
ลืมแล้ว
ข้อที่หนึ่ง
ตอบ B ครับ
เอาสีอะไรดี
B ครับ B ครับ B
ดีค่ะ
B ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อไหนคะ 春节春天
B ครับ B
春天是什么意
ดีค่ะ
B ครับ
思啊？春天คือ โอ้เดี๋ยวนะคะ
ฤดูใบไม้
สีมันกลืนกันเปลี่ยนสีก่อน
สีดำครู
สีชมพูไม่ก็สีแดงค่ะ
เอาสีแดงดีกว่าเอา
สีเหลืองดีกว่า สีขาวเลยครับ
ชุนเทียนนะคะคือฤดูใบไม้ผลินะคะมาชุนนะคะใบไม้ผลิ
ต่อไปก็บลีครับ
ต่อไป ข้อ B เชลจี้คำว่าเชลจี้คุณครูบอกแล้วตรงนี้คำว่าเชล
บี
คือหัวใช่ไหมคะหัวแปลว่าร้อนแสดงว่าอากาศมันจะเริ่มร้อนขึ้นอากาศเริ่มร้อนขึ้นคือฤดูไหนเอ่ย
ฤดูใบไม้ร่วง
ใบไม้ร่วงค่ะ
ฤดูใบไม้ร่วงนะคะพอมันเริ่มร่วงแล้วมันก็จะกลายเป็นฤดูร้อนต่อไปพอฤดูร้อนเนี่ย
ฤดูใบไม้
ต้นไม้ก็จะแห้งโกรนไปหมดเลยต้นไม้ก็ไม่มีเขียวๆแล้วมันจะกลายเป็นสีเหลืองไปหมดเลยนะคะ เชลจี้นะคะเชลจี้ เช็คดูของตัวเองนะคะ คุณครูมีหลักฐานนะใครห้ามแก้ของตัวเองนะแก้ไม่ได้เด้อ ต่อไปค่ะข้อที่3บอกว่าเหลียงจี้是哪个图เหลียงจี้คือไหนคะเหลียงจี้
ข้อเอค่ะ
เอครับ
ข้อ A เหลียงจี้
เอครับ
ข้อ B อันนี้คือ ข้อ B คือตรงเทียนไม่ถูกนะคะข้อ
ตรง
B คือตรงเทียนข้อ C คือหยี่จี้ใช่ไหมคะฝน
ที่
ต่อไป ข้อที่4นะคะถ้าใครไม่ทันให้รีบบอกนะ ข้อ4
ข้อสี่
夏天夏天是什么意思
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนค่ะ
ฤดูร้อนค่ะถูกต้อง夏ฤดูร้อนนะคะ ข้อ5บอกว่าคำนี้เหลียง史เหลียง史是什么意思เหลียง史
เสบียงอาหารครับ
เสบียงอาหารถูกต้องค่ะ ถ้าทางตอนใต้ใช้คำว่าอะไร
หนาตา
อืมหนา ตั้งค่ะ
หนานฟางฤดูกาลใช้คำว่าอะไรคะ
เจียเจีย
เนี่ย
季节โอเค
ที่
เหลียงชื่อคือเสบียงอาหารนะคะต่อไปข้อที่6ข้อ6บอกว่าปิง
เอครับ
ปิงคืออะไรเอ่ย
น้ำแข็งค่ะ
แข็งครับ
แข็งค่ะถูกต้องค่ะ ข้อนี้คืออะไรเอ่ยข้อนี้ สิ่งอะไร
อันไหนครับ
เที่ยว
นะ
สิ่งร้ายครับ
ด้วย
สิ่งหลายตื่นขึ้นมานะคะสิ่งหลาย อันนี้คือเหลียงฉือ
โทษ
ว่าเนาะ
นอน ต่อไปค่ะข้อที่7ข้อ7บอกว่า泰国一年有几个季节ข้อนี้ง่ายมากตอบข้อไหนคะ
三个季节ครับ
三个季节很好อันนี้เหลียงเกอคำว่าเหลียงคำนี้แปลว่าสองนะคะเหลียงก็จี้เจี๋ยสอง ซื่อ 个季节ถ้าเป็นประเทศ
是
ประเทศอื่นๆที่เขามีฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สี่ฤดู อย่างเช่น ประเทศที่มี ขึ้นต้นเป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะฤดูร้อนเสร็จแล้วก็เป็นฤดูฝนแล้วก็เป็นฤดูหนาวเสร็จแล้วก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงอะไรอย่างเงี้ย ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็เป็นฤดูใบไม้ผลิ อันเนี้ย แต่ประเทศไทยจะมีแค่3นะคะเพราะว่าเราไม่มีใบไม้ร่วงแล้วก็ไม่มีใบไม้ผลิเนาะ ต่อไปค่ะข้อที่8ข้อ8บอกว่า泰国雨季天气怎么样
常常下雨ครับ
泰国雨季คือ常常下雨ข้อ B 很冷อันนี้หนาวมาก ข้อ C 很热ร้อนมากไม่ถูกนะคะ常常下雨ฝนตกบ่อยๆนะ ต่อไปข้อที่9泰国有没有冬天有吗ตอบข้อไหนเอ่ย有没有冬天
没有，有
没有ตอบข้อ
有
C นะคะ没有แปลว่าไม่มี
两块。
ย้อนข้อแปดให้หน่อยค่ะ
ข้อ8เหรอคะ ข้อ A ค่ะ ข้อ9没有แปลว่าไม่มีคำอันนี้ต่อไป有凉季คือ มีฤดูหนาว มีแค่ฤดูหนาวแบบหนาวธรรมดาไม่มีหิมะตกนะคะ
หนาวอบอุ่นครับ
ต่อไปข้อที่10ค่ะ泰国夏季是什么时候什么时候คือ ตอนไหนเมื่อไหร่อ้าว泰国夏季是什么时候ตอนไหนคะ
ตรงนี้
ทำไมต้องโยนให้คนอื่นล่ะ
ผมตอบเอ
เอค่ะ
ตอบ A ตอบ A ถูกไหม
ถูกครับ
ไม่รู้
ถูกค่ะ三月到五月คือเดือนที่3จนถึงเดือนที่5คือฤดูร้อนถูกไหมคะ夏季นะคะ三月到五月ต่อไปค่ะข้อที่10ข้อ11บอกว่า泰国雨季是什么时候เหมือนกัน雨季เมื่อกี้ข้อ
ถูกค่ะ
A ไปแล้วใช่ไหมคะ三月到五月
ไม่ตอบข้อสี่
หลังจากฤดูร้อนเสร็จแล้วก็เป็นฤดูฝนใช่ไหมคะประเทศไทยนะ雨季เพราะฉะนั้น雨季ก็คือเดือนไหนเอ่ยข้อ
สี่
เอค่ะ
4六月到10 月จากเดือน6จนถึงเดือน10นะคะ
ครับ ไปตอบเอ
เป็น ใน3ข้อนี้10ข้อ10 11 12ถ้าใครตอบผิดก็คือ เพราะว่าช้อยมันเหมือนกัน3ข้อใครเลือกผิดก็จะผิดทั้ง3ข้อเลย
ผิด ผิด
ผมผิดข้อ11
ต่อไปข้อ12泰国凉季是什么时候凉季ฤดู
บี
ร้อนฝนเสร็จแล้วกลายเป็นฤดูหนาวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ฤดูหนาวต้องเป็นคำตอบสุดท้าย11月到2月นะคะตรงนี้เมื่อกี้เราบอกข้อ3ฤดูฝนเนี่ยจนถึงเดือน10ใช่ไหมคะต่อจากนั้นเดือน11จนถึงเดือนที่2ก็จะเป็นฤดู หนาวนะคะ
ข้อต่อไปตอบ C ครับ
เสร็จเรียบร้อยต่อไปข้อ13泰国夏季天气怎么样天气怎么样
天气很冷
ค่ะ
很冷
很热夏季ฤดูร้อน天气很热คำว่า热คือร้อน热นะ ร้อนมากนะคะคำว่าเหินแปลว่ามาก ต่อไปค่ะข้อ14泰国凉季天气怎么样凉季อันนี้ต้องตอบข้อไหนเอ่ย
บี บี
ตอบข้อ B ครับ
ตอบข้อ B 泰国凉季天气怎么样ข้อ A 下雨ฝนตกไม่ใช่ข้อ B เหลียงค่อยเย็นสบายนะคะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเหลียงจี้เนี่ยก็คืออากาศไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่เย็นมากจนเกินไปไม่หนาวจนเกินไปนะคะข้อ C หนวนพัวหนวนพัวอบอุ่นก็ไม่ใช่นะคะ ต่อไปค่ะข้อ15บอกว่า雨季的时候有什么ตอนถึงฤดูฝนเนี่ยมักจะมีอะไรมาด้วย
ตอบข้อ D ครับ
ตอบข้อไหนเอ่ย
D ครับ ข้อ D
ข้อ D D ไหน
D cat
เหมือนอยู่ที่ไหน <laughs> ข้อสี่
ตอบข้อ C ถูกต้องค่ะมีตาเหลย
ข้อ D cat
ตาเหลยก็คือ
D cat
ฟ้าร้องใช่ไหมฟ้าร้องตาเหลยนะคะก่อนฝนจะตกนะ
ลองค่ะ
จริงๆแล้วมันจะต้องมีกัวเฟิงด้วยแต่ว่าคุณครูเอาตาเลยอันเดียวนะคะ ต่อไปข้อ16冬天了燕子姐姐去哪里ตอบข้อไหนคะ
16
ตอบข้อไหนเอ่ย
ตอบข้อ A ครับ
ค่ะ
ข้อ A คนอื่นล่ะคะคนอื่นตอบข้อไหนกัน
ผมตอบเอ
หนานฟางหนาน
เอค่ะ
A
ฟางหนานฟางคือทางตอนใต้นะคะ
A ตาชา B C ฟันหมัน E ครับผม
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ของวิทยาศาสตร์ครับ
ก็วิตามินไงคะ
เคเลือด
ต่อไป ข้อ17ค่ะเสี่ยวหมาหยีหมาหยีก็คือมดนะคะ เสี่ยวหมาหยี在做什么กำลังทำอะไร ตอบข้อไหนคะ
เตรียมเสบียงค่ะ
ข้อ C 准备粮食
กำลังโภช
准备粮食เตรียมเสบียง ข้อ A 睡觉นอนหลับข้อ B 去南方ไปทางทิศใต้ข้อ C 准备粮食เตรียมเสบียงอาหารตอบข้อ C นะคะข้อ18小鱼妹妹在水里冷吗น้องปลาอยู่ในน้ำ หนาวไหม
不冷ครับ
ไม่หนาวค่ะ
ข้อนี้ตอบ ปู้เหลิง ไม่หนาว ข้อ A เหินเหลิงหนาวมาก ข้อ C เหินเร่อไม่ใช่นะคะข้อ B ปู้เหลิง ก็คืออากาศดี แสดงว่าถึงหน้าหนาวเนี่ยในน้ำอุณหภูมิในน้ำก็จะอากาศดีนะคะ ไม่เย็นจนเกินไป คนอาจจะรู้สึกว่ามันเย็นแต่ว่าปลาเนี่ยถ้าปลาเขาอยู่ในน้ำเขาก็จะค่อยๆปรับอุณหภูมิไปได้ ข้อ 19小熊
ตอบบีครับ
怎么过冬小熊คือหมีนะคะหมี ใช้ชีวิตผ่านฤดูหนาวอย่างไร
นอนครับสุยเจียว
ตอบข้อ
นอนหลับค่ะ
สุยเจียว
บี
B 睡觉ข้อ A บอก穿暖和的衣服สวมใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่นไม่ใช่นะคะ
มันก็จริงอยู่นะครับ
ข้อ B 睡觉ข้อ
อันนั้นลิง
C 在水里อยู่ในน้ำไม่ใช่นะ
เหมือนอยู่
สุดท้ายค่ะข้อ 20冬天后是什么季节冬天后是什么季节หลังจาก冬天ไปแล้ว冬天后นะคะ หลังจาก冬天ไปแล้วคือฤดูอะไรเอ่ย ตอบอันไหนคะ
เอข้อซีครับข้อซีครับ
ข้อสี่ค่ะ
ตอบข้อ C ชุนเทียนถูกต้องค่ะ
ถูกหมดทุกข้อเลยครับครู
ได้20ค่ะ
รวมไว้เลยนะคะ มาบอกคะแนนค่ะธีรพล
19ค่ะ
ปิยพัฒน์
12ครับ
2หรือ12
12ครับ
สอง
ดุษฎี
12
20ค่ะ
20ชิชยา
15ค่ะ
กนกพิษ
12ค่ะ
เขมินทาวันนั้นได้สอบไหมคะ
เหมือนจะหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว วรเทพ
16ครับ
พงศกรไม่ได้สอบใช่ไหมคะวันนั้น ไม่ได้สอบไม่เป็นไร รพีพันธ์
18ค่ะ
ปันค่ะ
18ครับ
นิชาภา
19ค่ะ
กัน
18ครับ
น่านฟ้า
12ค่ะ
พัชรดล
10ครับ
ภูมิรินทร์
100ลบ80ครับ
คุณครูตกคณิต จบ
มุกเดิมครับ20
ทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนไปพักก่อนนะคะ